ทุกคนตอนนี้เราก็ฉีดโบท็อกซ์เสร็จแล้ว ซึ่งเราฉีดที่หน้าผากเห็นปะ โบท็อกซ์ยี่สิบบาททุกคน ยี่สิบสอง บาท รวม แวต แล้ว ราคามัน เก้าร้อยวอน เดี๋ยวเรารู้เลย รอดูเลยว่าเป็นยังไง อันนี้คือเพิ่งฉีดตะกี้เลย เห็นปะยังมีรอยเลือดอยู่เลยอะ เดี๋ยวตัดคลิป แล้วก็ลง ตอนนี้เราก็อยู่ฮงแดนะครับ เดินทางไหนดีนะ โอเค เดี๋ยวเรารอทีมเราก่อน หิวข้าวมากตอนนี้ ไป